กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามนะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะ ที่มอบให้กับ สาวโซ่พารวย channel ด้วยนะคะ ขอบคุณทาง เอฟ ซี ใหม่และ เอฟ ซี เก่านะคะ ที่น่ารักทุกท่านนะคะ ขอบคุณ จากใจจริงนะคะ ก่อนจะไปรับฟังรับชมแนวทางนะคะ เราก็มาฟังคำเตือนกันก่อนนะคะ คำเตือนนะคะ ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง การนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค แนวทางเป็นเพียงสูตรคำนวณนะคะ สามารถมีเข้ามีหลุดได้ทุกเมื่อนะคะ เด็กที่อายุต่ำกว่า สิบแปด ปีนะคะ ควรมีผู้ปกครองแนะนำนะคะ พี่น้องค่ะ ตอนแรกนะคะ แอดมินก็สรุปไปแล้วนะคะ พี่น้อง แต่ว่าโทรศัพท์แอดมินแบตหมดนะคะ ก็เลย ได้มาอัดคลิปต่อนะคะ พี่น้องค่ะ เดี๋ยวเรามาสรุปแนวทางกันนะคะ แอดมินให้รูดไปที่สามนะคะ เข้าแต่เจ็ดสามนะคะ แปดสองหลุดเนาะ สามสามนะคะ ใครรูดสามนะคะ ได้เฮนะคะ เบิ้ลสามสามนะคะ เดี๋ยวเรามาสรุปตัวเจาะกันนะคะ สำหรับตัวเจาะนะคะ ก็เหมือนกันนะคะ ให้เด่นสามนะคะ อันนี้ก็เจาะไม่เข้า เด่นสอง เด่นสาม มาแต่เจ็ดสามเหมือนเดิมนะคะ แปดสองก็ไม่มี สามสามก็หลุดนะคะ เสียดายนะคะ ตารางกำลังวันมานะคะ แปดสอง โอเคนะคะ เดี๋ยวเรามารับชมนะคะ แนวทางของวันนี้กันเลยนะคะ ไม่นานนะคะ เพราะแอดมินเขียนไว้แล้วนะคะ พี่น้องค่ะ แอดมินให้เด่นศูนย์กับเด่นหกนะคะ แอดมินให้รูดไปที่ศูนย์นะคะ ถ้าใคร ไม่อยากพลาดนะคะ แอดมินให้รูดไปเลยก็ดีนะคะ ทุกคน รูดไปเลยนะคะ รูดไปเลยเนาะ จะได้ชนะนะคะ จดไว้แค่ไว้นะคะ เม็ดเดียวนะคะ แอดมินเขียนให้แล้วนะคะ เพราะว่าอัดแล้วเมื่อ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 คืนเนาะ แต่ว่าก็ไปหยุดคลิปไปนะคะ แบตหมดนะคะ เดี๋ยวแอดมินจะพามาดูตัวเจาะนะคะ ตัวเจาะก็เขียนไปแล้วนะคะ ครึ่งหนึ่งนะคะ ไม่นานเลยนะคะ เพราะแอดมินเขียนไว้แล้วนะคะ เดี๋ยวมาเขียนต่อนะคะ ศูนย์หนึ่ง ศูนย์สอง ศูนย์ห้า นะคะ สำหรับชุดกันนะคะ ก็จะเป็น หกสอง แปดสอง หนึ่งห้า หนึ่งสอง นะคะ อย่าลืมนะคะ แปลงล่างนะคะเนาะ หนึ่งเก้า เก้าสอง เต้นมินคำนวณมาไม่เจอเลขเก้านะ แต่ก็กันไว้ดีกว่านะคะ เก้าห้า เบิ้ลนะคะ เบิ้ลมีอยู่นะคะ เบิ้ล เอาหกสอง เอาตั้งสองรอบเนี่ยทุกคน หกสอง เอาตั้งสองรอบทำไงดี อืม หกแปดนะคะ ขอแก้นะคะ นี้ไม่ใช่หกสองนะ เป็นหกแปดนะคะ ทุกคนนะ หกแปดเก้าแปดนะคะ เนาะ เบิ้ลนะคะ ก็จะมี หนึ่งหนึ่ง ศูนย์ศูนย์ หกหก สองสอง นะคะ ตัวที่แอดมินชอบนะคะ ก็จะเป็นตรงนี้เลย ศูนย์หกศูนย์เก้า นะคะ หนึ่งห้า ห้าหกห้าเก้า สองหกสองเก้า ศูนย์สอง ศูนย์ห้า จดไว้แคปไว้นะคะก่อนออกไปก็อย่าลืม กด love กดไลค์นะคะกดติดตามให้แอดมินด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของแอดมินนะคะขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ รวยๆเฮงปังๆกันทุกวันทุกคนนะคะ สำหรับวันนี้แอดมินขอตัวลาไปก่อนนะคะกราบสวัสดีจ้า